โซเดียมไทโอซัลเฟต แนะนำอุปกรณ์ หนึ่ง ยาโซเดียมไทโอซัลเฟต สอง น้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาดที่เย็น วิธีการผสม เคาะผงยาในขวดให้ร่วน แล้วเติมน้ำละลายยาที่เตรียมไว้ให้ หรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ถึง สองส่วนสาม ของระดับขวด เขย่าขวดเพื่อให้ผงยาละลาย เติมน้ำปรับระดับถึงคอขวดแล้วเขย่าขวด ข้อแนะนำ ใช้ยาขวดแรกให้หมดก่อน แล้วจึงผสมขวดที่สองตามวิธีข้างต้น หลังผสมน้ำแล้วสามารถเก็บไว้ได้นาน ถ้าหากมีตะกอนสีเหลืองขึ้นจึงทิ้งไป ยานี้เป็นยาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน